สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบเป็นผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนที่มีโอกาสได้ไปครับวันนี้เรา นำ น้องรองนะครับเพราะว่ามีพี่ใหญ่สุดเนี่ยเราลองไปแล้วครับนั่นก็คือตัว จี แอล เอส นะครับผมแล้วก็ตัวนี้คือตัว gle 300D นะครับผมอันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับทั้งจริงเขาจะมีฝาแฝดครับอีกอีกอีกคันหนึ่งก็คือเจ้าตัว สามห้าศูนย์ ดี อี อันนั้นจะเป็นตัว plug-in นะครับถ้าในโอกาสต่อไปเรามีโอกาสได้นำมารีวิวเนี่ยเราจะมานำมารีวิวให้ดูครับครับเดี๋ยวเราไปดู รีวิวรอบคันนะครับแล้วว่าคันนี้เครื่องยนต์สเปคเป็นแบบไหนอะไรยังไงครับตามมาเลยครับ เริ่มตั้งแต่ กระจังหน้าแบบโอ้โหอันนี้คือตัว เอ เอ็ม จี นะครับตกแต่ง กันชนหน้าขนาดใหญ่นี่บอกเลยนะอันเนี้ยแล้วก็เป็น Diamond Grille นะครับอันนี้ไหมนี่ Diamond Grille อันนี้มันเลอะเลอะโคลนมาหน่อยนะ นะอาจจะใช้รถเนี่ยเขาเรียกว่าใช้รถถูกประเภทนะครับคือรถประเภทนี้นำมาลุยนะครับก็ตรงนี้นะครับจะเป็นศูนย์รวมของบรรดาเซ็นเซอร์เรดาร์อะไรต่างๆ นะครับ แล้วก็จะมีกล้อง มีเซ็นเซอร์ตรงกระจกด้วยนะครับผมนี่นะครับก็ไฟหน้านะครับเป็นแบบ multi-beam แอล อี ดี นะครับสว่างตาแตกเลยนี่สว่างมากนะครับผม ทาง Mercedes-Benz ถึงไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ครับเพราะว่าไฟนี่ทั้งไฟต่ำไฟสูงไฟอะไรนี่ สว่างมากนะครับข้างล่างครับจะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมน่าจะเห็นนะเซ็นเซอร์ <laughs> นี่เซ็นเซอร์ โอ้โห ลุยอะไรขนาดอันนี้จะเป็นตัว อ่าสเกิร์ตด้านหน้านะครับเป็นโครเมียมนะมองให้เป็นโครเมียมหน่อยนะอันนี้คือโครเมียมนะครับนี่ไล่มาที่ ด้านข้างครับอันนี้ยางใหญ่มากอาจจะไม่ค่อยเห็นสเปคยาง สักเท่าไหร่นะครับคือสเปคยางคันนี้เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ อะไรเนี่ยโอ้โหสองเจ็ดห้าสี่ห้ายี่สิบเอ็ด นะครับผม เป็นลาย Mac เอ็ม จี ครับตัว เบรกก็มีโลโก้ Mercedes-Benz นะครับไล่มาที่ด้านข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับมีกล้องให้นะครับ ด้านบนหลังคาก็จะมี rack ให้ นะครับผมแล้วก็ กุญแจนะครับเป็นแบบ keyless นะครับก็ไม่ต้อง กุญแจจะอยู่ด้านในรถนะครับเปิดล็อกล็อกรถก็จะมีกุญแจอยู่ด้านในครับนี่ บันไดข้าง นี่ครับมันจะเละเทะขนาดนี้เห็นไหมครับ ครับด้านบนครับก็จะมีในส่วนของ rack นะครับแข็งแรงดีทนทานนะครับแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นซันรูฟ ยาว panoramic เลยดีกว่าเขาเรียกว่า panoramic sunroof นะครับยาวไปถึงนี่เลยด้านหลังนี้ยางใหญ่ๆพิเศษหน่อยเลยนะครับสามหนึ่งห้าสี่สิบยี่สิบเอ็ดเห็นไหมเนี่ยนี่โลโก้เบนซ์นะ นะครับนี่คือเรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นี่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเติม AdBlue นะครับ นี่ ประหยัดทีเดียวคันนี้นะครับ วิ่งกันสมบุกสมบัน มากนะครับ มาในส่วนของด้านท้าย นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์อ่าเป็นระบบ ขับสี่ โฟร์เมติก นะครับ นี่โลโก้ของเขาครับ gle สามร้อย ดี Mercedes-Benz นะครับ สเกิร์ตล่างนะครับก็ เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ ท่อเหมือนท่อคู่นะท่อคู่ นะครับปิดซีลอย่างดีมีตัวเซ็นเซอร์ให้นี่มีตะขอเกี่ยว นะครับนี่ด้านด้านท้ายนี่จะดูอวบอิ่มแน่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอรอบคันนะครับของทางเจ้าตัว Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี นะครับ แต่ครั้งนี้ครับ เราที่เอาตัวนี้มาเพราะวันนี้นี่ หลายคนบอกว่า รถคันละห้าล้าน ห้าล้านกว่า จะลุยได้สักขนาดไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบว่า โอ้โหข้างหน้านี้เป็นโคลนนะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ลองดูกันนะครับ อืมนี่มัน ออฟโรดจริงๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ในสนามของกลางปีกอล์ฟคลับนะครับ จะเป็นในส่วนของอ่า track ทางเส้นทางธรรมชาตินะครับ ของสนามกอล์ฟกลางปีนะครับ จริงๆสนามกอล์ฟกลางปีนอกจากมีสนามกอล์ฟแล้วก็จะมีสนามออฟโรดนะครับทั้งเป็นแบบเป็น track แล้วก็เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ แล้วตอนนี้ก็ ในส่วนของ Mercedes GLE สามร้อย ดี นะครับ คันนี้เนี่ยลองเอามาลุยกันดูครับ จริงๆแล้วด้วย clearance เนี่ยใต้ท้องอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเราจะลุยหรือเราจะบุกไปเนี่ยเราต้องดูสภาพเส้นทางก่อนครับ วันนี้เรา สอบถามเจ้าถิ่นแล้วเขาบอกว่า เส้นทางไม่ได้ โหดแบบออฟโรดจัดๆนะครับ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ เพื่อให้รู้สมรรถนะของรถว่า โฟร์เมติกของ Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อมาเจอ เส้นทางธรรมชาติแล้วก็ยางตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นยาง all terrain ไม่ได้เป็นยางงัดอะไรเลยนะครับ มันก็เป็นยางเหมือนยางรถบ้านเลยมี ลายดอกเป็นแบบยางซิ่งๆด้วยนะครับ ก็ลองเอามา วิ่งทาง ทางแบบทาง dirt อย่างนี้ดูก็มันไปได้ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของออฟโรดนะนี่เราเปิดโหมดออฟโรดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพละกำลังกำลังอะไรเงี้ย นะครับ มันก็จะเป็นแบบว่า เอ่อนี่เราสามารถตั้งเลยเขาบอกว่าเครื่องยนต์ก็เป็นแนวออฟโรดพวงมาลัยเป็น comfort นะครับ แล้วก็ อี เอส พี เนี่ย อี เอส พี ก็คือ อ่าป้องกันจาก E อ่าเหมือน traction control นะครับ ก็ มันจะปรับล้อนะครับ ตาม องศาการแรงบิดของของล้อนะครับ ก็เป็นรถที่ ใช้งานในเมืองได้นะครับ เป็นทำงงทำงานอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็เวลาตอนเราจะไปลุยเส้นทางธรรมชาตินะครับ อยากไปท่องเที่ยวอยากไปอะไรเงี้ยเออ มันก็มาได้นะ มันก็ดูสิ คันละห้าล้านกว่าเกือบหกล้านเอามาลุยกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอดจริงๆ
I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns. I don't know what you're, I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns. I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns.
I don't know what you're talking about. I don't know any man named Burns.